ความเดิมตอนที่แล้ว
จ้าจ้าเพราะเราอยู่ด้วยกันไปอีกนานแน่ๆนะ happy เหลือเกินน่ะ อยากจะรักเธออยู่แล้วมาตลอดเลยนะคะรู้ไหม <laughs> มันดราม่าเฉยเลย โอเคห้าสิบแต้มมันโอ้
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
แต่เมื่อกี้เห็นนะนะเห็นโอสนาเดินผ่านเลย <laughs> อืมแต่เดี๋ยวค่อยคุยนะโอเคคนนี้ก่อนแล้วกันผมโอเคเมื่อกี้ <laughs> เห็นน้องไปอยู่ตรงนั้นด้วย
島を観光してる途中ね。楽しんで。
ลอยน้ำด้วยเนาะโอเค อยู่ระหว่างทางชมเกาะใช่ไหมเนี่ยขอให้สุขแล้วกันนะ อันนี้ก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ใช่ไหมก็คือไอหัวข้อพวกนี้ก็ใช้ได้เหมือนเดิมก็คือพยายาม กดแต้มอันนี้ห้าขั้นเหมือนเดิมเนาะโอเคก็เพิ่มแต้มตรงนี้ไปเรื่อยๆเนาะ
ありがたいことにどれも人気があるからね。
แล้วก็คุยเรื่องได้นะผม
一番を決めるのは難しいさ。
ก็มีเรื่องดังๆมากมายนะเรื่องอันที่ดียากเนาะใช่ไหมล่ะคือเหมือนเดิมเนาะโอเคโอเคได้ดูจากทางซ้ายเนี่ยตอนนี้แต้มพุ่งดูไวเนาะโอเคก็น่าจะคุยสักสี่ห้าเรื่องน่าจะไปถึงขั้นต่อไปได้แต่ตอนนี้ไม่รู้จะมีหัวข้อบอกรักหรือเปล่าเนาะนั่นคือปัญหาเนาะโอเค อ่ะเรื่องคายักเนาะโอเคพายเรือก็ว่าไปอ่ะ
ありがたいことにどれも人気があるからね。
<coughs> ไปพูดเรื่องอาหารเหมือนกันมั้ย โอเค
一番を決めるのは難しいさ。
มันขึ้น ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ป่ะใช่ไหมไออันหนึ่งสองดาวเนี่ยโอเคงั้นผมก็จะเอา
ありがたいことにどれも人気があるからね。
ซ้ำๆได้นะผมไม่ต้องห่วงนะโอเค ตกไม้รัวๆพดหาใหม่ง่ายๆได้นะผม
<laughs> 自分は生まれ育ったこの島が大好きだから、
โอเค รักเกาะนี้มากกันนะที่ที่ฉันเกิดและโตมา
こんな会えてデージ嬉しい
ดีเธอชมมากๆเลยนะรู้ไหม
さ。
โอเคเนี่ยเต็มแล้วบทใหม่
なんかこうして君と話すのもすっかり当たり前になったね。
รู้สึกคุยกับเธอแบบไม่ต้องคิดมากได้แล้วเนาะคุยแบบคำทั่วๆไปก็ได้อ่ะ อืมก็จริงเนาะ
このバイトを始めた時は
ตอนนี้เริ่มงานเนี่ย
こんなにお客さんと仲良くなれるなんて思って。
ไม่คิดว่าจะได้สนิทกับลูกค้าขนาดนี้นี่ให้ตายสิ พูดถึงเรื่องนั้นแล้ว เธอเริ่มงานที่พอกันแน่หรอเนี่ย
島の外の話を聞きたかったのが
เหตุผลหลักเพราะว่าได้ยินเรื่องเกี่ยวกับ
一番の理由さね。
คนข้างนอกเกาะนะ
話すことは好きだったし、
อยากคุยกับพวกเขาแล้วก็
自分は向いてると思ったわけ。
คิดว่าฉันเก่งด้านนี้ได้แล้วคิดว่าฉันทำด้านนี้ได้นะ
実際こうして君と出会えたし、
แล้วพอได้เจอเธอแล้ว
やってよかったって思ってるよ。
ก็ดีใจที่ทำได้จริงด้วยอ่ะ ก็ดีใจที่เธอได้งานนี้เหมือนกันนะถ้าไม่ได้เธอช่วยแล้วก็ฉันคงหลงทางแน่ๆเลยด้วยนะ
<laughs> そう言ってくれて嬉しいさ。
อุ้ยดีใจที่เธอชมนะ
人にお礼を言われると
ขอบคุณมากๆเลยตอนนี้ผู้คนชมอย่างเงี้ย
元気が出るからね。もっと頑張ろうっていう力が湧いてくるよ。
ก็มีกำลังใจมากกันนะและอยากจะเต็มที่ต่อไปเรื่อยๆด้วยซ้ำนะ
でも <laughs>
แต่ฉันไม่มีทางลืมแบบว่า <laughs> อะไรวะขำด้วย
あの時の困った顔は
ไม่ลืมใบหน้าตอนที่เธอมีปัญหารู้ว่าตอนนั้นอ๋อตอนแรกที่เราเจอเราไหม
一生忘れんはず。
ลืมไปเถอะนะแต่ก็เออไม่เป็นไรช่างเถอะ โอเคสามสิบแต้มนี่ไงเหมือนพอถึงขั้นต่อไปของแต่ละคนถ้าเกิดว่าความพันไม่ดีมากเนี่ยได้แต้มน้อยตามลำดับนะโอเคแต่ตามลำดับเนี่ยจากห้าสิบ สามสิบลดลำดับมานั่นเองนะเรื่อยๆนะผมแล้วก็นี่น้อง น้องขี่โอ ออกก้า <laughs> วานออก้าโอ้โหดู ขอดูมุมกล้องนี่ดิไอ้ first view นะโอเคซูมไม่ใกล้ <laughs> น้องพยายามแบบโอเค อืมดูน่าหนุกดีนะของของน้องน้องน่าชอบเลยครับผม ปล่อยน้องไปโอเคมีโซเนียด้วยแล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นยันจังเดินผ่านไปด้วยนะโอเคเห็นไหมทำไมจู่ๆสาวๆมาที่นี่กันเยอะมากเนี่ยตอนแรกก็เยอะมากนะจู่ๆก็มีคนมากันเต็มเลยนะโอเคคงมีคนรู้สึกกลิ่นความรักโชยมาก็ว่าไปนี่ปะโอเคหัวใจตามปกติเป็นขาวเขียวชมพูแล้วก็แดงไอเหลืองส้มเมื่อกี้ไม่มีเป็นหัวใจของแค่ตัว เอ็น พี ซี ประกอบเฉยๆขั้น friend zone นะผมว่าตัดขั้นตรงกลางไม่มี love นะโอเค แต่ว่าไป extension ไอเนี่ยไอตัวนี้เหมือนจะมีนี่ด้วยนะผมระบบไอเนี่ย special date กับ exclusive girl อ่ะจะมีเรื่องที่เดทด้วยนะโอเคเนี่ยพิเศษนะผมเนี่ยจุดหาดลับชายหาด สวนธรรมชาติอะไรเงี้ยประภาคารแล้วก็จุดไอเนี่ยพวกแคมป์ไฟก็เหมือนกับเดทได้เหมือนกันนะโอเคน่าจะเป็นขั้นที่ตอนเป็นเลเวอร์น่าจะไปแบบเดินไปหาจุดพวกนี้ได้ผมว่านะผมตอนขั้นก่อนนั้นเนี่ยไม่ได้นะโอเคคิดว่านะผม อ่ะก็เดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้กันของของเกมน่าจะได้อยู่ <laughs> ว่าไปเดทกันตามพื้นที่ที่ว่าได้หรือเปล่านะครับผมอ่าร้านเสื้อผ้าใช่ไหมโอเคโอซานะสวัสดีมาลากคนเข้าแก๊งเลเวอร์เพิ่มนะโอเค อุ๊ยเธอนี่นาอ่าใช่แล้วเราทุกทีเลยแก
びっくりした。<laughs>
โอเคผมเช็คดูเรื่อยแล้วกันนะผมตอนนี้ว่าไอตัว ข้างล่างเนี่ยจะขึ้นตรงนี้เมื่อไหร่นะผมผมแอบคิดว่าถ้าเกิดสมมติว่าไอแต้มไม่เต็มหลอดเต็มเต็มอาจจะได้แต้มตอนนี้บอกรักอะน้อยกว่าเดิมนี่นะผมอาจจะรอตอนที่เต็มหลอดก่อนค่อยบอกแล้วกันนะผม <laughs> ก็ว่าไปอ่ะ love talk นะโอเคก่อนประเดิมคร่าวๆรู้ไหมเห็นเธอที่เอาคอยดูอะไรพวกนี้เสมอเลยอ่ะ
それマジ？
ก็แง่สิ
衝撃の瞬間じゃん。
เป็นช่วงที่รอคอยนี่นะ
次はどんな話しよっか。
คุยอะไรต่อดีเนี่ยคุยทั้งวันเลยนะ
君といると話が尽きないね。
ตอนนี้ผมพยายามไม่เลือกหัวข้อไอ้พวกเนี้ยฟังหรือกดคุยเพราะว่าอยากรอให้มันเกิดอีเวนต์สุ่มและได้ของเพิ่มเติมเพราะตอนนี้ไอ้ topic เริ่มหมดนะไงก็เลย
いい
รอมันเสกมาใหม่นะโอเค
ね。何か面白そうな体験
เลยพยายามไปเที่ยวมากกว่าจะได้เผื่อสุ่มแล้วก็ค่อยใช้ตอนที่แบบ
あるかな。
ทีเดียวก็ว่าไปนะ
おー、結構本格的。
อันเนี้ยบิงกาตะนะโอเค
うー
ดูดีมากเลยอ่ะ
そうだね。
ลองทำนะ ยากก็จริงนะแต่เราทำได้แหละต้องลองดูก็ว่าไป
難しいけど体験しなく結構うまくできたと思うんだよね。
ไปสวยเนี่ยโอเคเนี่ยพวกเนี้ย topic เป็นหลักนะผมที่เราเก็บรวบรวมไว้แล้วก็อาจจะตรงนี้ไหมแบบได้
それじゃあ、またね。
topic ไหนมาก็จะคุยไปเลยนะเพราะว่าเป็นการใช้การใช้สิ่งที่เราคิดว่าเธอน่าชอบแน่ๆไงมันน่าจะดีกว่าสุ่มหัวข้อนะโอเค
うん。私のことを呼んだ？
เธอเรียกเขาหรอ อือหืออ่ะเริ่มไปหาบิงคาตะเลยนะโอเคสองดาวที่มีสองอันพอดีด้วยอ่ะเรื่องการสร้างของท้องถิ่นก็ว่าไปอะไรเงี้ย
わかんないけど、
ไม่รู้สิ
いっぱいありすぎて人によって答えが違うんじゃないの？
ก็แล้วแต่คนนะเนาะสนใจไหมเนี่ยรู้สึกได้น้อย เธอก็มาด้วยกันกับเราเองนี่หว่าข้อนี้น้อยโอเคไม่ชอบมากนะโอเคก็ได้น้อยต่อให้ดาวเยอะก็ตามนะโอเค
いいよ。
นั่นแหละก็
私も一緒に行きたいって思ってたんだ。
ต้องเดา character ดีนะผมไม่ทุกอย่างที่เธอชอบอยู่ดีนะโอเคที่ตามมาก็ว่าไป น้ำตกนี่สวยจังเลยแฮะ
ここ、確かパワースポットなんでしょ？
จุดขายสำคัญของที่เกาะนี้ใช่ไหมเนี่ยใช่หรือเปล่าล่ะ มีพลังพิเศษหรือเปล่านะ
絶対なんかあるって。
ต้องมีนะแต่ถึงจะไม่มีก็ตาม
ま、何もなくても景色がいいのは確か。
วิวก็สวยดีเนาะใช่ไหมล่ะ ก็จริงของเธอนะ เอาตอนนี้ผ่อนคลายชิวๆไปก่อนแล้วกันนะโอเคเปล่า
うん、いいよ。
อืมเห็นด้วย โอเค
なんかパワーもらえたかも。うん、それじゃあ、またどっか行こうね。
ได้เห็นเธออย่างนี้แล้วเหมือนกับว่ามีได้พลังกับเธอด้วยนะเนี่ยไปที่อื่นต่อดีกว่านะ โอเค อารมณ์ดีเนาะแล้วก็ไปไปเลยไปคนเดียวเหรอเดี๋ยวถึงไปคนเดียวสิจ้าเธอใจเย็นโอเคตอนนี้ไม่ถึงครึ่งเนาะแล้วก็อย่างที่เห็นว่ายังไม่ได้ไอหัวข้อเพิ่มเนาะโอเคนั่นแหละก็เรื่อยๆ กินข้าวเย็นกันไหมสนใจเป้า
いいよ。
ไปหมดนะโอเครอบนี้โชคดีมากไปทั่ว
私も誘おうと思ってたんだよね。
มีเลือกเยอะเลยแฮะจนไม่น่าเบื่อเลยอ่ะ
私、マジでいっぱい頼みすぎちゃったかも。
เหมือนเขาจะสั่งมากเกินไปนะเนี่ยให้ตายสิด้วย ไม่ต้องห่วงนะเรื่องนั้นน่ะกินกินไปเถอะนะเดี๋ยวฉันกินที่เหลือเอง อืมแต่กลัวจะกินมากไปแฮะถ้าเป็นกรณีนี้แล้วอ่ะ
食べ過ぎちゃうのも気になるし。
อ่ะก็นะผู้หญิงคงห่วงเรื่องจริงๆด้วยแหละแก
でも、どれも美味しそうだから。
แต่มันดูดีอ่ะช่วยไม่ได้เนาะ ก็ว่าจะกินเองอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงหรอก โอเค
私、ちょっと食べ過ぎちゃったかも。
กินมากไปแล้วแฮะแล้วเจอกันนะ
それじゃあ、またね。
โอเคนี้แล้วผมเข้าเรื่อยๆนะผมดีๆ เข้าไปเข้าไปก็ได้แหละอย่างที่รู้กันก็คือเกมไม่ได้รีบมากตัวตัวผมแค่รีบแหละนะผมให้มันแบบได้เวลาคุ้มๆแล้วก็เนี่ยได้ทุกอย่างได้คุ้มค่านะโอเคอันที่ไปไม่ได้ตอนนี้เนาะ แล้วผมก็ไม่อยากจะเริ่มแบบสาวคนใหม่ตอนนี้เท่าไหร่แบบว่าให้วุ่นวายเกินไปนะผมว่าจะกดแค่คร่าวๆของคนอื่นก่อนนะให้มันขึ้นแบบนิดหน่อยนะโอเคแต่ว่าอาจไม่ได้จริงจังมากแล้วกันนะเพราะว่าผมว่าถ้าเกิดว่าผมไปทุกคนมากเกินไปผมอาจจะ ล้นในคลิปนะผมเนื้อหาจะเกินเยอะเวอร์ไปนะโอเคก็เลยพยายาม balance นะโอเคด้วย โอเคจะว่าไปอู้ bodysuit ของโอ้โซเนีย ว้าวชุดนี้เราเห็นแต่ในเกมนิดหน่อยสั้นๆไง อ่ะขอคุยด้วยหน่อยนะผมไม่ได้คุยกับโซเนียเลยด้วยนะผมที่ผ่านมา นะ
恥ずかしいです。
อุ้ยน่าอายจังเลยอ่ะ หวัดดีแก อยากคุยกับเธอหน่อยนะ
そうですか。
อืมจริงเหรอ
私でよければお話し相手になります。
ดีใจที่ได้คุยกับคุณนะถ้าเกิดคุณไม่ว่าอะไรแล้วก็ สีสง่างามมากเลยแกอ่ะก็ลองเสี่ยงไป เจ้าหญิงสนใจรับประทานอาหารด้วยกันไหมครับแบบฉันอาหารเลยก็ว่าไปหรือเออใช้คำไหนด้วยถ้าหิวแล้วก็ดินเนอร์ด้วยกันไหมสนใจเป้า
えーと、
ไม่หิว
それほど空いてはいなくて。
<laughs> เจ้าหญิงหวงตัวตอนนี้นะโอเค คงเข้าไปเข้าไปก่อนเนาะเรารีบไม่ได้นะโอเคเคยหลงรักพวกสิ่งที่อยู่ในดราม่าในละคร <laughs> หรือในนิยายหรือเปล่าต้องเคยนะถ้าเกิดเป็น character เธอจริงใช่ไหม แน่ๆเลยมั่นใจ
それは。
เคยนั่นไง อ่า
はい。
ฮะ อืมถ้าชอบนั้นก็น่าจะชอบแบบแนวท่องเที่ยวเนาะ ญี่ปุ่นไม่ได้มาบ่อยๆใช่ไหมสนใจทัวร์ญี่ปุ่นไหมจ๊ะเธอ
観光ですか？
ส่วนโอเค
いいですよ。
character นี่ไงสายเที่ยวนะโอเคชมญี่ปุ่นแบบว่า ให้ทั่วๆพวกข้างญี่ปุ่นตั้งแต่ดูดราม่าดูละครญี่ปุ่นก็ว่าไปโอ้เจ้าหญิงด้วยนะโอเคโอ้ในมือนั่นแหละคัพเค้กอะ หรืออะไรวะไม่แน่ใจ เสียงน้ำตกนี่มันผ่อนคลายเหลือเกินใช่ไหมล่ะคิดว่างั้นหรือเปล่าอ่ะ
はい、
ใช่แล้ว
よくわかります。
ก็ได้สื่อนะคะ
でも、どうして癒されるんでしょう。
แต่ผลที่มันผ่อนคลายเพราะอะไรกันแน่นะ อืมถ้าให้เดาเหรอ ก็น้ำอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเรารอดไปได้ไงล่ะก็เลยเพราะงั้นน่ะ เสียงน้ำเป็นเสียงที่ทำให้แบบผ่อนคลายเพราะว่ามันรู้สึกมันแบบ รอดได้ก็ว่าไปเหรอ ทฤษฎีคุณ
ユニークな仮説ですね。
ไม่เหมือนใครนะคะเนี่ยให้ทายสิ ชอบไหม ชอบไหมนะคิดว่า
お誘いいただき
ขอบคุณที่เชิญมานะคะ
ありがとうございます。
ก็ขอตัวก่อนละเอามันมันห้อยอยู่เนี่ยไม่ได้ถือเลยเป็นคัพเค้กห้อยที่เสื้อผ้าเนี่ย
では、私はこれで。
แปลกดีนะโอเคพอดีไม่ได้ดูดีไซน์มาก่อนเนอะ <laughs> แค่เอาคนอื่นเขาที่มีมา น่าสนใจน่าสนใจนะโอเค ส่วนนี้น่าจีบแน่ๆนะผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยรอกันด้านหน้ากันนะผมตอนนี้พี่พามไม่อยู่วงตัวเดิมๆเลยนะผมตอนนี้ก่อนนะโอเค แล้วก็เดี๋ยวไปอ่ะชายหาดไปหาไอจี้ต่อนะโอเคตอนนี้น่าจะว่างกันเนาะใช่ไหม
そうそう。
โอเคมีคนคุยกันด้วยโอ้เดี๋ยวนะตอนนี้โกมิกับ
本当ですか？
มาฮิรุนะโอเค โอ้นั่งชายหาดกันด้วยโอเค อ๋อพวกเม็ดที่เห็นนี่คือเหงื่อนะโอเคโอ้มีเกมมีหลบเหงื่อด้วยนะโอเค ตัวละครไหนแบบออกแดดเออหรือไม่แดดก็ว่าไปแบบที่เทียบร้อนๆเนอะอาจจะมีเหงื่อขึ้นมาแน่นะผม
本当ですか？
เห็นเขานอนอยู่ก็เลยคุยยาวๆตื่นได้เนาะ ก็ทุกคนหันมองเราเนาะโอเคหยุดมองเราด้วย
うん、
น่าอาย
恥ずかしいからあんまり見るな。
<laughs> ชุดเธอเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไม่ต้องอาย นะอ่า love talk ดิ แต่สนใจได้แต่งงานหรือเปล่าจ้าเธอ
うーん、
ตอนนี้นึกภาพไม่ออกอะนะอุ้ยเนี่ยได้เรื่องอุ้มอุ้ยเบลแล้วนะโอเคแต่หัวข้อนี้ผมคุยไม่ได้นะเพราะว่าเธอไม่สนใจได้ไหมเนี่ยถ้าเกิดเราคุยแล้วแบบเธอ
今は想像できない。
พูดถึงแบบว่าดูไม่น่าสนใจก็น่าจะไม่เหมาะที่จะคุยนะผมผมคิดว่ามันน่าขึ้นไม่เยอะนะนะแต่ก็ลองคุยพวกเนี้ย โอเค สนใจ เที่ยวไหมเที่ยวไหมโอเค ลองกดเหมือนเดิมนะผมพยายามหาที่ให้มันมีอีเวนต์เกิดขึ้นมา
いいぞ。君は何が見たいんだ？
โอเคสิจัดไป น้ำตกมันเจ๋งใช่ไหมล่ะ
すごい迫力だな。
ดูพลังงานเหลือล้นเลยนะแก
水のいい匂いがする。
กลิ่นน้ำหอมด้วยนะทั้งกลิ่นน้ำก็หอมหอมนะเนี่ย น่าจะเป็น negative ion นะฉันว่าสักอย่างหนึ่งนะโอเค
よくわかんないけど、
ไม่รู้เรื่องนั้นเลยแฮะแต่ก็คงดีอะเนาะ
気分が良くなる気がするぞ。
ที่นี่เป็นจุดเด่นของเกาะนี้นะ ก็คงงั้นจริงอะนะฉันว่า
だったら、もっといっぱい吸い込んじゃうか。
ทางงั้นแล้วก็ งั้นสูดใจลึกๆแล้วกันนะเพื่อเก็บอากาศตรงนี้ไว้เยอะๆเลยก็ว่าไป
滝の空気気持ちよかったぞ。
ไอเย็นจากน้ำตกพวกเนี้ยทำให้รู้สึกดีเหลือเกินนะคะเนี่ย โอเค จุดนี้ไม่ค่อยมีไอ้ได้ topic เพิ่มเติมแต่ว่าได้ <laughs> มาเที่ยวบ่อยนะโอเคแล้วพอคนบาร์ตรงนี้เสร็จก็ชอบวิ่งหนีเลย ไม่ <laughs> รู้เป็นไรอ่ะหนีก่อนบ่อยๆนะผม
あたしに用か？
มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะโอเคขอชวนไปเที่ยวก่อนนะโอเคประสบการณ์ต่อประสบการณ์ไม่เอา
うーん、今すぐしたくはないかな。
อ่ากินเล่นไหมสนใจไหมมื้อเย็น
ごめんな。
ไม่เอามีคนชวนแล้ว
他の人と食べに行くんだ。
<laughs> อ่าทุกอย่างที่มีนะโอเคให้หมดนะผมตอนนี้ไม่รีบ
ごめんな。
<laughs> แต่เธอไม่เอาเลย <laughs> ไม่เอาก็ได้อ่ะ
それじゃあ。
ไม่เป็นไร โอเคก็ผมว่าผมทัวร์มาเยอะแล้วผมว่าจะจบวันนี้ไปนะแล้วก็เดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้จะชวนสาวๆที่เป็น lover แล้วก็ปั่น lover เพิ่มต่อได้อีกกี่คนกันแน่นะผมด้วยวันนี้เหนื่อยแล้วนอนดีกว่านะโอเค อุ๊ยอะไรว่าเกิดอะไรขึ้นตัวละครมาทักทายตอนแรกด้วยโอ
今日も暑いけど大丈夫？疲れてたりしない？
้ อ้าว เป็น <laughs> มันโอเคบางทีผมงงว่าเกมนี้มันจะมีช่วงที่แบบว่าตัวญี่ปุ่นมันแปลภาษาอังกฤษให้เรานะโอเคอันนี้คือมันเพราะว่าเป็น auto translate ในโปรแกรมเหรอใช่ไหม เกมอื่นเป็นอย่างนี้ได้เจ๋งมากนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะโอเควันนี้ร้อนแหละแต่โอเคหรือเปล่าเธอเหนื่อยหรือเปล่า
疲れてるならゴーヤーを食べれば元気が出るよ。
หรือจริงๆมันเป็นญี่ปุ่นวะแล้วผม ตาผมเปลี่ยนให้เป็นภาษาอังกฤษวะ
ゴーヤーチャンプルーが一番食べやすいからおすすめさ。
ก็ไม่แน่นะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคถ้าคุณเหนื่อยแล้วก็ให้กินมะระนะ <laughs> เหมือนต้องมาเล่าเนี่ย ได้ได้ดีกว่าเดิมได้นะโกยะแชมแชมพูอะ <laughs> แชมสักอย่างหนึ่งนะโอเค ของที่กินง่ายรู้ไหมมะระไม่อยากกินนะแก
っておしゃべりするために来たわけじゃなかった。
นี่ไม่ได้มาคุยนะ
真面目に説明しないと。
มีเรื่องจะอธิบายฟังด้วยพอดีจริงจังนะ
実は
ความจริงแล้ว
今日はお知らせがあってきました。
มีข่าวใหม่วันนี้นะข่าวใหม่เหรอ
えー、
คนใหม่ปะ
リゾートホテルにあるスイートルームがこの度
หรือเปล่าวะ ห้องสูทของรีสอร์ท
リニューアルしたんです。
ปรับปรุงใหม่ครั้งนี้ด้วยนะแกห้องสูทเหรอ
さすがに宿泊するとなるとすごいお値段になっちゃうんですが、なん
ถ้าพูดถึงเรื่องการอยู่ที่นั่นแล้วก็มีเรื่องราคานะแพงหน่อยก็ว่าไปอ่ะ
と休憩だけなら安
แต่ถ้าเกิดว่าแล้วก็สนใจมาถ้าเกิดทำแคมเปญบางอย่างได้ก็จะไม่ยากเลยนะรู้ไหม
くご利用できるキャンペーンを行ってるんです。
อ่าฮะ
とってもお得なキャンペーンなので、
แคมเปญมันดีมากเลยนะสนใจหรือเปล่าเรื่องนี้
この機会にいかがですか？もしご利用いただく場合は、ショップからスイートルーム利用券を購入してくださいね。
ถ้าเกิดจะใช้มันแล้วก็ไปที่ร้านค้าเลือก suite room usage ticket ห้องสวีทก็ว่าไปใช้ตั๋วห้องนี้ซื้อได้นะ
あー、説明は以上さね。
อันนี้ไปจบแค่นี้แล้วกันนะจบไปแล้วไม่คิดว่าจะได้พูดคำท้องถิ่นกับเธอเนี่ยอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
なんか、また君に敬語で話すことになると思ってなかっ
เลยแอบอายนะเนี่ยแอบเขินเลยอ่ะตาโตด้วย
た。それは置いといて、自分も
จัดการเรื่องตั๋วไว้ให้แล้วนะเคยเห็นมันครั้งหนึ่งแล้วด้วยมันที่ที่ดีมากเลยด้วยนะ
一回だけ見たことあるけど、本当にいいところだ。絶対に気に入るはずだから利用してみて。
เธอต้องชอบแน่ๆเลยนะลองใช้ก็ได้นะเธอ
それじゃあ、自分は仕事に戻ろうね。
ได้เรียบร้อยแล้วก็ได้เวลากลับทำงานแล้วเนาะ
何かあったらいつでも声をかけていいからね。
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมาแล้วก็เรียกเสมอนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับ fairy เนาะตอนแรกนึกว่าเป็นเรื่อง fairy เนาะโอเคผมว่ากระทหารตอนเริ่มเกมแบบว่า อีเวนต์พิเศษนะผมโอเคใช้เวลาพิเศษกับห้องสูทนะครับผมอ๋อผมก็คิดอยู่ว่าไอฉากเริ่มไอหน้าแรกของเกมอ่ะมีหัวข้อขึ้นมา background เนี่ยแต่ในเกมไม่มีจริงผมเลยงงว่าเอ๊ะมันหลอกลวงหรือเปล่าวะอ๋อเป็นห้องสูทนะผมห้องติดสระโอ้ กับที่อาบน้ำชั้นยอดนะผมระดับ วี ไอ พี ก็ว่าไปอืมไปเลือกตั๋วสองร้อยนะผมในการซื้อใช่ไหมแล้วจะมีห้องให้เข้าถึงตรงนี้พื้นที่ในโรงแรมได้อ๋อตรงข้ามไอ้โลชั่นเองนะครับผม ห้องสุ่มอีเวนต์การเดทพิเศษกับสาวคนใหม่เท่านั้นเอ๊ะเดี๋ยวนะหรือว่าไอ้ตัวละครที่มันขึ้นในรูปพวกเนี้ยคือคนที่เดทได้พวกนี้ปาตามที่พวกนี้เหรอ อ๋อมันเดทกับคนอื่นไม่ได้ใช่ไหมอ๋อผมนึกว่ามันจะเดทพิเศษกับทุกคนได้โอเคลองดูก็เริ่มจากเดี๋ยวตามหาคนรักก่อนนะแต่เดี๋ยวเอาคนนี้โอซาอยู่พอดีนะผม
うん。
คุยได้ปะโอซาอ่านหนังสือพอดีเอาคุยเผื่อได้แฟนเพิ่มด้วยนะผมยามเช้า
何やってんの？話聞こうか？
ทำอะไรอยู่จ้าเนี่ยคุยด้วยได้หรือเปล่าได้เลยอ่าเริ่มจาก love talk เลยนะผม คิดเรื่องเดทกันแน่ไว้ในหัวหรือเปล่านะเธอ
うーん、ロマンチックなデート。
ก็คงเป็นแบบว่าโรแมนติกหน่อยนะโอ้ได้นี่เหรอโอเค มันเกี่ยวกับเรื่องนั่นแหละแต่งงานเรื่องเดทไอ้อูมุยเบลอะผมว่าใช่แน่ๆเลย <laughs> สนใจเนาะก็อ่ะมีหัวข้อนี้เยอะเรื่อยๆด้วยนะผมจัดไปจะรู้จักเลยว่าเธอเห็นคู่รักที่มีไอ้ เนี่ย <laughs> เยอะหรือยังอ่ะ
メール変な言い方するね。
เธอพูดเป็นเทพนิยายเลยแฮะ
うーん、どうだろう。
อืมไม่รู้สินะ
別れたカップルはノーカン？
ก็ยังไม่เห็นคู่รักแบบว่าสไตล์เลิกกันนะ เลิกกันเหรอ ก็มีบางกรณีที่เกิดขึ้นได้นะที่เลี่ยงไม่ได้อะ
そうだけど、金はやっぱり残念がるんじゃない？みんな幸せになってほしいでしょう。
แต่ฉันคิดว่า W น่าจะผิดหวังแน่ๆนะมันคืออะไรวะ W เนี่ยผม search ใน Google แล้วไม่มีความหมายของอุ้มมุยเบลโนโอเคคิดว่าถ้าผิดไม่ผิดนะไม่รู้ว่าคืออะไรแน่นอนไม่รู้เลย คิดว่าเป็นแค่นิทานนะหลอกเด็กฉันว่า โอเคแน่ใกล้เต็มแล้วไวไวไวโอเคเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะเนี่ย confess ได้นะผมถ้าเรากด เอาดอกไม้เหมือนเดิมน่าจะได้นะผมมาก็น่าเต็มแล้วคิดว่าที่บีคัตนะโอเคเหมือนเดิม <laughs> เกาะธรรมชาติสวยๆเรื่องนี้คุยทุกทีก็ได้คุยได้เต็มแล้วโอเค
そうだね。いいところだけど、ちょっと暑すぎかな。
อ่ะ ก็ผมว่า follow me ไปทีนึงนะก็ไปตรงนี้ก็มีเนี่ยนะเวลาเราไปใกล้จุดไข่เนี่ยมันเป็นจุดที่ขึ้นเขียวแค่ตอนนี้ใกล้ด้วยหนม อืมโอเคแต่มีออร่าขึ้นมาด้วย ผมว่าต้องมีบางอย่างถ้าเกิดว่าเราซื้อไอ้นั่นนะซื้อไอ้ตัว โอ้วันนี้มีป้ายด้วย <laughs> ขึ้นอธิบายเรื่องไอ้นะรักกันตรงนี้เหรอ แล้วครั้งนี้ตรงนี้เหมาะที่จะบอกรักไหมเนี่ยอืมแล้วผมว่าไม่น่าเกี่ยวกับที่นั่นเนาะไอ้ได้แต้มเยอะหรอกไม่น่าอะตรงนี้น่าจะเหมาะที่จะบอกรักนะผมว่า <laughs> อ่ะลองดูแล้วกันแล้วครั้งพอดีไงกับรูปหัวใจพอดีด้วยนะผม
なになに？
แต่มุมไม่ดีอ่ะ
どうしたの？
เดี๋ยวผมลองหันหน้าใหม่เนาะโอเคให้มันขึ้นมุมไอ้นั่นได้ปะระฆังอ่ะโอเคฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้มันอยู่ใต้ระฆังได้ไหมหรือเปล่า
忙しいのに引き止めてごめんね。あ、やっほー。なんとなく会える気がしてたんだよね。
เฮโย เจอกันบ่อยในวันนี้ เนี่ยเห็น background ทะเลเนาะผมว่าน่าจะดีกว่าเนาะอ่ะ confess เลยเนาะผมจัดไป ฉันชอบเธอนะ <laughs> ง่ายๆอย่างนี้เลย
そ、それって
นี่เธอจะบอกว่าเป็นแฟนกันเหรอเนี่ย
つまり、私に。
ใช่แล้ว อยากให้เธอเป็นแฟนฉันไงล่ะ เดี๋ยวนะเป็นเป็น boyfriend ฉันเหรอเป็น
わかった。
girlfriend ไม่ใช่เหรอ
私でよかったら、
เห็นคำแปลแล้วแบบ
君とその、
เออผู้ชายหรือเปล่า เอาเถอะมันแปลผิดบ่อยๆนะโอเคไม่แปลกใจ
付き合うから。
ถ้าเกิดเธอโอเคแล้วก็จะเข้าไปกับเธอได้นะ ขอบคุณมากเลยนะที่ใจที่เธอสนใจด้วยนะโอซานะ
私も、
มีความสุขมากเลยนะ
私も、嬉しい。
happy happy เหลือเกิน happy มากๆเลยด้วย
えっと、楽
โอเคมัน
しかった。また話しようね。
อืม ผมว่าที่ไม่น่าเกี่ยวปะผมว่านั่นแหละต้องไปชายหาดลับนะโอเคถึงจะขึ้นเยอะ
うん。
หรือมีเนื้อหาน่าสนใจกว่านี้ใช่ไหม อ่ะโอซานะคุยด้วยใหม่ทีนึงนะโอเค เดี๋ยวปั๊มด้วย item นั่นแหละไอ้ดอกไม้กลางคืนด้วยนะโอเค
どうしたの？
หืมมีอะไรเนี่ย
私に何か用？
ต้องการอะไรจากฉันกันแน่หรอเราจะบอกรักเธอแต่ขอเอาของดีให้เธอนะโอเคบัลลิงโทเนียนะผมด้วย ภาษาดอกไม้ของตัวเซตบัชฟลาเวอร์แปลว่าโชคดีนะ อันเดียวกันปะเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเค
なるほど。
เข้าใจละ
見たら幸せになれる
งั้นคงดีถ้าเกิดว่าได้เจอมันใช่ไหมเนี่ย
みたいなことね。
happy ใช่ไหมล่ะ ทำนองนั้นเนาะ โอกาสเจอมันเบ่งบานมันหายากมากเลยนะ ก็คงโชคดีที่ได้เห็นมันนะใช่เลย
お、なんだか興味ありげな感じ。
อ๋อ ถ้าสนใจเหรอเนี่ยใช่แล้วครับ ก็ถ้ามันทำให้โชคดีได้จริงก็นะ
幸運にはもうなってるじゃん。こうやって、私と一緒にいるんだし。
ก็นะก็ถือว่าเธอโชคดีนะที่ฉันอยู่ที่นี่อ่ะ อืมชงด้วยเข้าใจแล้ว
納得しないでくれる？こっちが恥ずかしくなっちゃうから。
ไม่เห็นต้องเห็นด้วยเลยอ่ะฉันอายรู้ไหมอ้าว อ้าวพูดเองนะเนี่ยไม่เกี่ยวนะซึนนะซึนโอเคตามมา
くなっちゃうから。
เดี๋ยวเราลากไป
いいよ。
รอบนี้
それでど、
โอเคถึงที่หมายแล้วมา
なになに？
มีอะไรหรอมีเรื่องอะไรปะเนี่ย
どうしたの？
ภาพลักษณ์โอซาจังใหม่นะโอเคจัดไป ฟังนะโอซานะฉันรักฉันรักเธอ
あ、
ฮะ
うん。
อ่ะอ่ะเออเออเฉยๆ เออก็นั่นแหละนะ
ごめん、流したわけじゃなくて。
อุ๊ยโทษทีไม่ตั้งใจที่จะพูดกดเธองั้นนะ
ちょっと、不意を打たれちゃったから。
<laughs> พอดีตกใจหมดเลยอ่ะ โทษทีเหมือนกันนะ เสียเวลาผิดหรือเปล่าเนี่ยที่บอกรักเธออ่ะ
違うってば、
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
誰もそんなこと。
ไม่ได้บอกงั้นสักหน่อยนะ
って、表情硬すぎない？そんなに緊張しなくてもいいじゃん。
เป็นอะไรเธอกันแน่เนี่ยว่าแต่ฮิคาริมาจากไหนเนี่ยมันชื่อแน่หรอชื่อไกด์ทัวร์ไม่ใช่เหรอวะไม่น่าเกี่ยวกับเรานะไม่ต้องประมาทเลยนี่นะ ประมาทสิวะฉันประมาทกว่าที่ฉันเป็นปกติทั้งชีวิตด้วยซ้ำรู้ไหม
そっか。
งั้นเหรอเนี่ย
そう言われちゃうと、
ถ้าเธอว่างั้นแล้วก็นะ
なんだろう、嬉しいかも。
ก็คงได้แหละ เข้าใจละถ้าเธอว่างั้นแล้วก็นะมันก็ ใช่ไหมล่ะอะไรวะจุดจุดจุดรัวๆนะโอเค ก็ happy นะ
うん。
じわじわ来てる。
ใช่แล้ว
実感が湧いてきた。
ทุกอย่างมันเริ่มไหลเข้ามาแล้วแฮะ รู้สึกเหมือนจริงเลยอ่ะ
ありがとうね。
ขอบคุณมากเลยนะ
まっすぐで。
เธอพูดตรงมากแล้วก
うん。
็
ズバッと心に来る告白だった。
เป็นการบอกรักที่ถึงใจเหลือเกินอ่ะ <laughs> งั้นเลยนะ
もちろん、
ก็แง่สิแง่สิเนาะ
オーケーに決まってるじゃん。
ต้องโอเคแหละนะ อืมขอบคุณนะฉัน happy มากเลยอ่ะ
ぶっちゃけ予感あったかも。
ฉันรู้สึกได้เหมือนกันนะพูดตามตรงเลยอ่ะ
私たち、一緒にいるのが当たり前みたいになってたし。
บอกเดาได้เลยว่าต้องใช่อ่ะเพราะด้วยกันมานานแล้วเนาะ ก็เลยไม่แปลกเท่าไหร่เนาะจริงไหมล่ะ เป็นเรื่องสวยงามมากเลยนะตอนนี้อยู่กับเธอ ฉันก็มักจะโดนควบคุมอยู่เสมอแล้วก็คิดบ้างเหมือนกันว่าเธอแกล้งฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่าฮะ
<laughs> やりすぎちゃってたか。
แฮ่ๆก็คงเผลอทำมากกันไปเนาะ แต่ก็สุขมากเลยนะ เวลาอยู่กับเธอสุขเสมอเลยด้วยนะโอซานะอยากอยู่กับเธอต่อไปอีกจังเลยอ่ะ ไม่แต่พวกเราคิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะ พวกเราเหมาะกันแล้วกันเนาะ
うん、うん、きっとそうだね。
อืมคงใช่แน่ๆเลยแหละมั่นใจได้เลย แฮ่
<laughs> ちょっと照れるけど、
มันก็น่าอายนะแต่ว่า
それはそうだよね。
แต่เธอพูดจริงใช่หรือเปล่าอ่ะ
うんうん。
จริงใช่ไหมใช่ไหม
私たち
ตอนนี้พวกเราเป็นคนรักกันแล้วเนาะ
恋人になったんだもん。
อืมเธอรู้อะไรไหมโอซานะ
も、もう、キスとかするの？
หมายถึงว่าจะขอจูบหรือเปล่าเนี่ย เปล่าไม่ใช่อย่างนั้นก็แค่อยากจะบอกว่าถึงรักกันแล้วก็จริงอ่ะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าให้เร่งไปถึงขั้นนั้นก็ว่าไปนะ
そっかそっか。君は優しいのね。
นั่นสินั่นสิเนาะเธอนี่น่ารักจังเลยเนาะ
それに、
ฉันก็รู้สึกเสมอเลยนะเวลาที่ปลอดภัยเวลาอยู่ข้างเธอก็ว่าไปอ่ะ
私のことちゃんと理解してくれてる。私の話をちゃんと聞いてくれるとことか、
ชอบการที่เธอรับฟังฉัน
ちゃんとまっすぐ私のこと
และสายตาที่เธอมองฉันทุกอย่าง
見てくれるとことかね。
ที่เธอทำให้อ่ะชอบหมดเลยอ่ะ
私たちって
ฉันคิดว่าพวกเราน่ะ
相性バッチリかも。
เหมาะสมกันและกันเนาะ แฮ่คิดว่าจะพูดเหมือนกันเลยอ่ะ
<laughs> そうだっけ？パクっちゃった。
อุ๊ยฉันแย่งบทเธอเหรอเนี่ย
緊張、
ประมาอีกแล้วแฮะให้ตายสิ
一瞬だったかも。むしろ、
ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะเนี่ย
恋人になった私たちは、これからどうなっていくんだろうって思うと。
แต่ฉันคิดว่าคงดีเนาะจริงไหมล่ะ ใช่ ยิ่งคุยกันไปยิ่งตื่นเต้นกว่าเดิมเนาะ
明日はどうしようか。
แล้วพรุ่งนี้จะเป็นไงต่อนะวันต่อมาล่ะ
明後日もかな。私たちこれからずっと一緒だも
อยู่ด้วยกันตลอดไปใช่หรือเปล่าล่ะ งั้นถ้าอยู่กันต่อไปก็ได้อยู่รอดูทุกวันแล้วกันนะดีเลยอ่ะ
ん。いっぱいイチャイチャしようね。
มาสุขกันต่อให้เต็มที่แล้วกันนะ เดี๋ยวเลยโปรด นุ่มนวลกับฉันด้วยแล้วกันนะเธอ โอเคได้แต้มมันโอ้เนี่ยมันได้บวกห้าสิบที่นี่เลยนะผมเฉพาะที่นี่เลยนะ <laughs> ทุกคนต้องกลับมาที่นี่บอกรักที่นี่นั่นเองนะผมโอเค
しかも、
อยากใช้ก็ใช้ได้นะแก
ち
เป็นเกาะหน้าร้อนเนาะสนใจไหมล่ะ
あなたが、
ให้เธอทำน้ำมันให้ฉันเหรอเนี่ยอย่าประมาทไปนะ
私に。
เดี๋ยวไม่ต้องประมาทไปเดี๋ยวฉันละเลงให้เองนะ <laughs> ละเลงให้เลยนะโอเค